อยากกินกล้วยทอดแสนอร่อยลองไปดูวิธีการทำของแม่ตุ๊กได้เลยจ้า เอาค่ะเพื่อนๆกล้วยเหลือกินนะแล้วก็เราก็จะมาทำเมนูที่คนในบ้านแม่ตุ๊กชอบรวมถึงตัวแม่ตุ๊กด้วยนะเราไปดูเลยค่ะว่าแม่ตุ๊กจะทำอะไรไปดูเลยนะคะเมนูที่จะทำนั่นก็คือกล้วยทอดค่ะเพื่อนๆกล้วยทอดเราไปดูส่วนผสมด้านในว่ามีอะไรกันบ้างนะคะเอาค่ะเรามาถึงห้องครัวกันแล้วสิ่งที่เราจะทำนั่นก็คือกล้วยทอดแสนอร่อยนะคะสำหรับแม่ตุ๊กแม่ตุ๊กเป็นคนที่ชอบกล้วยทอดมากเราไปดูส่วนผสมด้านในว่าแม่ตุ๊กใช้อะไรบ้างเอาดูคร่าวๆนะอันนี้ก็คือเม็ดงาขาวนะคะส่วนอันนี้เป็นแป้งทอดกล้วยเพื่อนๆสีอย่างนี้เพื่อนๆไปหาเองนะสีชมพูนะคะด้านในก็จะมีมะพร้าวนะคะมะพร้าวแห้งเป็นส่วนผสมด้านในแล้วก็ปรุงรสเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะสิ่งที่เราต้องทำก็คือเอากล้วยมาทั้งหวีอย่างที่แม่ตุ๊กให้ดูนะคะแล้วก็มาปอกเอาข้างในมันเห็นไหมคะเกือบหวีเลยเหลือไว้สองลูกเดี๋ยวค่อยดูกันก่อนนะคะปอกมาแล้วก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะแต่ก่อนที่เราจะปอกเพื่อนๆเอาแป้งเอาเม็ดงาแล้วก็ใครที่ชอบถั่วลิสงนะคะสามารถใส่ไปได้เลยแล้วก็ใส่น้ำเย็นนะคะคนคนคนไม่ต้องปรุงอะไรแล้วนะคะเพราะมีเครื่องปรุงด้านใน อย่าใส่น้ำเยอะทยอยใส่เอาคนไปเรื่อยๆให้หนืดนะคะจากนั้นก็ฝานกล้วยใส่ค่ะแล้วเราไปดูวิธีการทอดกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงไปเลยค่ะ เปิดเตาค่ะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะคะเพื่อนๆเอา ประมาณนี้เลยค่ะปานกลางนะคะเพื่อนๆอ่าอันนี้แม่ตุ๊กได้อุ่นเตาไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะตอนนี้ค่ะเราก็จะเอา กล้วยนะคะขออนุญาตใช้มือนะคะแม่ตุ๊กใช้มือในการทำนะคะอันนี้ทำทานเองเพื่อนๆธรรมดาถ้าทำขายมันก็ต้องใส่ถุงมือใช่ไหมเราก็จะหย่อนกล้วยลงไปเลยค่ะนะคะในน้ำมันนะคะน้ำมัน ดูนะคะ นี่ค่ะนะคะไม่ต้องเอาไฟแรงมากนะเพื่อนๆนะอ่ากล้วยความหนืดของแป้งก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะพอเราใส่แล้วก็จะติดอยู่อย่างเงี้ยค่ะนะคะนะคะถ้าใส่น้ำเยอะเกินไปมันก็จะไม่ติดมันก็จะร่วงลงนะคะเพื่อนๆตอนนี้เราก็จะเอาถั่วลิสงไปติดในมะในกล้วยด้วยใครที่จะทอดมันไอ้มันก็ทำได้นะเอาอย่างนี้เลยค่ะใส่ลงไปเลยจ้านะคะนี่เลยค่ะง่ายๆค่ะเพื่อนๆค่ะ นะคะลองไปทำทานกันดูนะคะใครที่ชอบกล้วยทอดนี่แม่ตุ๊กคิดว่าต้องมีคนชอบเหมือนแม่ตุ๊กอย่างแน่นอนนะคะทำง่ายๆมีกล้วยทำเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะนะคะซึ่ง สมัยนี้แป้งสำเร็จรูปค่อนข้างที่จะมีหลากหลายนะคะแล้วก็หลากหลาย เขาเรียกอะไรรสชาตินะคะแล้วก็แต่ละ ถุง ก็จะไม่เหมือนกันเนาะรสชาติแล้วก็ความกรอบนะคะไม่เหมือนกันเราสามารถเอามาทดลองทำกันก่อนชอบแบบไหนเดี๋ยวเข้าไปหาซื้อแบบนั้นมาทำอันนี้แม่ตุ๊กก็เป็นการทดลองแป้งอันนี้เช่นเดียวกันนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวไปดูเวลา ทานกันเลยนะคะเพื่อนๆว่ามันจะเป็นยังไงแป้งที่แม่ตุ๊กใช้มันจะดีไหมนะคะบางคนนี่ชอบแบบฟูๆหน่อยนะคะนะเราไปชิมกันเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตทอดแล้วก็ รอดูช่วงกลับ กล้วยอีกทีหนึ่งว่าเขาจะสวยหรือไม่นะคะไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ กล้วยของเราเริ่มที่จะได้ที่แล้วเราก็มาทำการกลับเลยค่ะเพื่อนๆกลับเป็นแผงอย่างนี้เลยนะคะนี่ค่ะกลับง่ายๆนะคะนี่ค่ะว้าวติดแป้งติดเกาะดีมากเลยเพื่อนๆเห็นไหมคะนี่ค่ะว้าว ว้าวว้าวมากเลยค่ะนี่ค่ะสวยงามมากเห็นไหมคะ เพื่อนๆโอ้โห เราต้องไปลองทานแล้วค่ะว่าแป้งเป็นยังไงเนาะนะคะอันนี้ก็จะเขี่ยออกจากกันเนาะเพื่อนๆมันติดกันนะคะค่อนข้างที่จะเหนียวเนาะนะคะเดี๋ยวทอดไปสักพักหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเราก็จะเอาออกแล้วค่ะเพราะกล้วยเริ่มเปลี่ยนสีนะคะขอบคุณนะคะที่รับชมเดี๋ยวแม่ตุ๊กขอไปเทสก่อนว่ามันอร่อยหรือไม่ มาค่ะถึงเวลาในการชิมแล้วกล้วยของเราก็อยู่ในนี้นะคะเรามาชิมกันเลยค่ะว่ากล้วยจะเป็นยังไงซึ่งเขามีการติดที่ดีมากเลยนะแป้งอันนี้เดี๋ยวเรามาชิมนะคะ อืม ไม่เละนะคะ อืม อืมอร่อยด้วยค่ะ แป้งไม่แข็ง มีรสเค็มนิดๆหวานจากกล้วยอร่อยมากค่ะเพื่อนๆเรามาทำทานกันดูนะอืมอ๋ออร่อย ยกนิ้วให้เลยค่ะ อร่อยมาก